ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี New Altis มานำเสนอครับนะ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับนะบอกเลยว่าไมล์น้อยครับนะไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะถูกๆครับนะฟรีดาวน์ผ่อนได้ครับนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาครับนะป้ายทะเบียนสวยด้วยครับ หกเก้าสองห้า ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะก็สีสวยอีกคันหนึ่งครับนะคันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะทั่วประเทศเลยครับบอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือโทรมาปรึกษากันก่อนได้ครับว่าผมสามารถซื้อรถได้ไหมพี่นะผมรับสดผมสามารถซื้อได้ไหมผมติดนู่นติดนี่ผมสามารถซื้อรถได้ไหมมาปรึกษากันครับครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสครับนะตัวไมล์น้อยราคาถูกครับนะราคาไม่ถึง ห้าแสน ครับนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับนั้นเลขไมล์น้อยมากนะใครไวกว่าได้ก่อนแล้วกันครับเบอร์โทรศัพท์กับอยู่ด้านล่างแล้วนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นะครับนะอยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรหาผมครับไวสุดครับผมขอเวลาคุยแค่สิบนาทีในการสอบถามข้อมูลครับนะใครอยากซื้อสดครับผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะตัวนี้เป็นยางกู๊ดเอียร์แล้วเรียบร้อยครับนะคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อนประมาณ แปดพันสามร้อย นะตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดนะครับก็ผ่อนยาวๆผ่อนถูกๆครับนะรถผ่อนไม่ถึงหมื่นครับนะอัลติสด้วยเครื่องอึดถึกทนครับใครเป็นสาวกอัลติสนี่จะรู้ดีอยู่แล้วครับนะได้ไมล์น้อยด้วยครับป้ายทะเบียนครับหกเก้าสองห้าแล้วเรียบร้อยครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลยครับส่วนฟิล์มนะครับนะฟิล์มเสื่อมสภาพนะเราลอกออกเดี๋ยวผมแถมให้เลยนะครับอยากได้หน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะมาตรฐานเดี๋ยวผมจัดให้หรืออยากได้ทั้งทั้งหมดเป็น หกสิบ นะผมก็จัดให้เหมือนกันนะครับด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับนะตัว Daytime ครับเป็น แอล อี ดี สอง ดวงเรียงกันสวยๆด้านล่างครับนะตัวรับลม Aerodynamic ครับแล้วก็เบ้าตัวของไฟตัดหมอกนะใครอยากได้เอางี้ละกันนะครับนะเดี๋ยวผมติดตั้งให้ครับเดี๋ยวผมถามราคาให้ด้วยถ้าผมแถมไม่ได้ผมก็จะแถมให้นะครับนะเอางี้ละกันผมแถมไฟตัดหมอกให้โอเคไหมครับคันนี้แจ่มๆครับนะสีสวยครับดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถครับนะเงาสุดเลยนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยลักยิ้มครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บครับกันชนนี่นะ ไม่มีอ้าครับนะรถที่นี่ครับนะคันรถเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบหกครับขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับตัวนี้เป็นยางของ Goodyear ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเอาไปใช้งานยาวๆครับนะ ยางใช้มาแค่สองปีนะครับนะแล้วก็ส่วนภายในครับนะผมให้ดูก่อนซุ้มล้อครับ นี่ครับนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะส่วนที่เป็นรอยแบบว่าสีแตกตรงนี้เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมเก็บงานให้แล้วกันนะครับในส่วนนี้ก็เท่ากับราคาของเขาแหละครับนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสามร้อย นะประมาณนี้เลยครับไม่เกิน เก้าพัน แน่นอนนะครับเพราะว่ายอดจัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประกันหรืออะไรครับนะค่าดำเนินการเอาสามารถไปรวมในยอดจัดได้นะครับลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็ไม่มีฟิล์มก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งครับนะเห็นภายในสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยครับโอ้โหภายในนะบอกเลยว่าสวยแจ่มมากนะครับ ให้ดูก่อน นี่ครับนะมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะถอยออกมานิดนึงครับให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถครับนี่คมสุดเลยแล้วก็ล้อแม็กครับ นี่นะ รอยปีนฟุตบาทนี่น้อยมากครับนะแล้วก็เป็นล้อแม็กอัลลอยครับของแท้จาก Toyota แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะดิสหน้าของเขามีช่องระบายความร้อนนะอ่าแล้วก็ในส่วนของในในซุ้มครับ เลขหนึ่งคมๆครับแล้วก็ตัวหัวน็อตครับนะคมๆแบบนี้ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนซีลทางมะพร้าวครับนะจากโรงงานอยู่ครบไอ้สีดำๆนี้คือกำมะหยี่นะครับนะกำมะหยี่มีหน้าที่ทำอะไรครับลดเสียงเข้าห้องเครื่องเข้าไม่ใช่เข้าห้องเครื่องเข้าห้องผู้โดยสารนะอ่าครับนะเขามีประโยชน์นะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังครับนะนี่เลยครับนะสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมแถมเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังให้แล้วกันนะครับนะเพราะว่าลูกค้าคนเก่าถอดออกกล้องเนี้ยเขาไม่ได้ถอดออกนะอ่าไหนๆก็ติดมาแล้วครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับนะในส่วนนี้ก็สวยๆสันเหลี่ยมของฝากระโปรงด้านหลังครับนะตัวจับระหว่างกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถครับ ไม่มีอ้าแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เขาทำมาครับนะ เป็นตัวต้านลมครับนะเพื่อไม่ให้เสียงเข้าตัวรถนะก็ถือว่าออกแบบมาดีนะเป็นตัวอัลติสเป็นรถสไตล์ผู้บริหารด้วยนะครับนะแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวาก็คมๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนะลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากนะครับ แล้วก็มือจับนี้เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยส่วนกระจกครับ นี่เลยนะเป็นของแท้จาก Toyota ครับนะผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละครับไม่มีแตกไม่เอาที่อื่นมาใส่แน่นอนไม่ไม่ใช่ว่าเอาเชียงกงที่ไหนมาใส่ก็ได้นะลูกค้าดูออกนะผมบอกเลยครับนะด้านบนครับนะเป็นโครเมียมครับนะให้มาเฉพาะตัว G เท่านั้นครับแล้วก็ด้านในนี่นะกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเบาะด้านหลังผมผมเอนลงมานะมันเลยดูเป็นแบบแคบๆนิดนึงครับนะมีแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวเบาะเป็นสี two-tone นะครับ เป็นเบาะเข้ารูปรับสรีระแล้วเรียบร้อยนะเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนะด้านหลัง ให้ดูก่อนครับ นี่นะเขาก็มีตัวนี้มาให้นะครับนะเป็นสำหรับตัวล็อกอ่าคาร์ซีทนะเบาะเด็กครับนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนี่เลยนะ ก็มีมาให้อ่าสวยนะ เอาไปใช้งานชีวิตประจำวันได้ครับนะเพราะว่ารถกว้างขวางขับแล้วดูมีฐานะยิ่งขึ้นต้องคันนี้เลยครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือๆอยู่แล้วนะตัวยางครับนะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับ นี่จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะขออนุญาตดึงกระดูกงูนะครับ อขออนุญาตดึงกระดูกงูให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้โหแสดงว่ายังไม่เคยถอดเลยนะนี่นะ แน่นขนาดนี้ครับโอ้โห นะ โอเคครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลยน่าจะยังไม่เคยนี่ครับนะ มาร์กจากโรงงานครับนะอยู่ครบตัวยางของแท้แน่นอนนะครับ อ่าที่เปิดให้ดูนะสำหรับท่านผู้หญิงครับนะหรือท่านผู้ชายที่ไม่รู้นะว่าผมเปิดตรงนี้ดูยังไงครับ ถ้าพี่คว่ำมานะครับนะตรงนี้เขาจะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับนะตรงนี้เขาจะไปก่อนเพื่อนเลยแล้วก็จำไว้เสมอวิธีดูสีรถครับนะสีรถต้องเป็นเปลือกส้มอย่างนี้ครับนะผิวเหมือนเปลือกส้มเห็นไหมครับเขาจะไม่เรียบนะ เขาจะเหมือนเปลือกส้มเลยให้ดูแสงครับนะที่กระทบ นะถ้าเรียบๆมาจำไว้คันนั้นจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการโป๊ะสีมานะอ่าผิวต้องเป็นเปลือกส้มอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็ตรงประตูครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบแบบนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวได้ครับนะติดต่อหาผมเลยนะครับ เพชรยนต์นิตินหนึ่งในห้าของประเทศครับไว้ใจได้ครับผมก็ปล่อยมาหลายคันนะครับนะลูกค้าไม่เห็นรถตัวจริงนะ ต่างจังหวัด โอนมาผมให้ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะครับนะ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยครับ แล้วก็ในส่วนของรถสไลด์ถ้าผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับนะก็อยากบอกให้ลูกค้าได้รู้ไว้นะว่าไม่ใช่ว่าผมขายรถเฉพาะคนคนในกรุงเทพนะต่างจังหวัดซื้อรถกับผมเยอะแยะครับ แล้วก็ในส่วนของคานนะครับนะคาน A บานพับครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ แบบนี้เลยครับหัวน็อตคมๆนะแล้วก็ในส่วนของประตูครับนะออโต้ฝั่งคนขับครับนะเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วก็ในส่วนของตัวนี่ครับปรับกระจกพับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยคาน B นะครับ หัวน็อตบอกเลยว่าสีไม่แตกครับ นะ ไล่ลงมาอย่างนี้ครับนะเบาะคู่หน้าครับ นะสีสวยเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปรับสรีระแล้วเรียบร้อยครับนะเป็นสี two-tone อย่างนี้เลยเป็นเบาะหนังครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับนะเบาะนี้แน่นๆครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางก็สีสวยแจ่มๆตัวแดชบอร์ดด้านบนนะครับ นี่เลยนะจุดวางพระครับนะแทบไม่เห็นครับนะรอยแดดเลียแทบไม่มีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันจะได้สตาร์ทรถให้ได้ดูกันนะครับ อ่ามา สตาร์ทรถละกันนะครับ อ่าเลขไมล์แสดงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก กิโลเมตรครับนะอันนี้คือเลขไมล์แท้ครับนะที่นี่ไม่มีกอแน่นอนนะลูกค้าสามารถเอาตัวแบบว่าตัวเลขตัวถังเลขตัวเครื่องเนี่ยไปเช็คกับทาง Toyota ได้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับนะตัวนี้เป็นเก๊ครับคู่มือมีให้ครบนะ คู่มือมีให้ครบครับลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้แป๊บหนึ่งนะ รถคันนี้เป็นรถปลดระวางครับนะจากหน่วยงานครับนะจาก Royal City Avenue ครับนะอ่าครับนะรถปลดระวางจากหน่วยงานมันดียังไงดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะครับหมดกังวลครับเรื่องน้ำมันของเหลวขาดนะ ดีๆเลยคันนี้ครับนะก็สีสวยครับนี่นะแจ่มๆแบบนี้นะตรงนี้นะครับนะน่าจะเขาเขาน่าจะติดสติกเกอร์มาเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้แล้วก็ในส่วนของชุดเกียร์ก็อยู่ในสภาพดีปกติหมวดกันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้นะขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนี่ ตัวเนี้ย ลูกค้าคนเก่าเขาติดกล้องมาให้นะครับนะก็สามารถเป็น ยู เอส บี ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมแถมให้เดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันนะครับนะไม่อยากให้เอาสายออกนะตรงนี้ก็ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ครับตรงนี้ก็เป็นสำหรับนี่นะวางวางสายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับนะมีตัวอย่างให้ดูแล้ว ครับนะ นี่การการการทับสายนะ นี่การทับสายแบบนี้ นี่นะการทับสายอย่างนี้สามารถดึงได้สายจะได้ไม่พังนะครับ ก็สีสวยอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านบนสภาพหลังคาไม่มีรอยยันมหาอุดครับ ไฟสามารถเปิดใช้งานได้ปกติครับมีกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ สวยๆแจ่มๆครับย้ำอีกทีครับนะรีบๆเลยนะครับนะไมล์น้อยอย่างนี้หายากครับนะเพราะว่าไมล์มา สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้มาทั้งหมดสี่คันครับมาไปเรียบร้อยแล้วครับนะ ไปเรียบร้อยแล้วเซลล์ที่นี่ สามสิบสี่สิบ คนนะถ้ามัวแต่คิดเยอะครับนะบอกเลยว่า บอกเลยว่า ไม่ทันนะครับหรือใครมีแผนปีหน้าใครมีแผนอยากออกรถปีหน้าดูไว้ก่อนได้ครับนะแต่โทรมาสอบถามว่าผมสนใจคันนี้ รถไม่อยู่รอนะครับนะผมบอกเลยว่ารถไม่อยู่รอนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ นะว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับ นี่เลยที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางครับนะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Altis เขาอยู่แล้วครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับด้วยความกว้างของเขานะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยสี่ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยในส่วนของด้านในครับนะขออนุญาตเปิดครับนี่อุปกรณ์ลากจูงครับอุปกรณ์ถอดล้อครับชุดแม่แรงอยู่ครบ นะ ล้ออะไรครับนะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับนะแม็กที่ใส่อยู่เลยนะครับนะก็สีสวยแบบนี้ยางเป็นของมิชลินครับนะสีสวยแล้วก็ขายึดครับทั้งสองฝั่งไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับให้ดูหัวน็อตแล้วกันนะครับ นานๆจะได้เปิดให้ลูกค้าดูทีนะอ่านะครับหัวน็อตนี่คมกริบแบบนี้เลยนะครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนสันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้ก็คมๆแบบนี้ครับ นี่นะคมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งก็ นะ สวยนะผมว่าสวยผมว่าเอาไปใช้งานกันเถอะครับนะผ่อนแค่ แปดพัน บิ๊กเผลอๆบิ๊กไบค์ผ่อนแพงกว่านี้อีกครับบิ๊กไบค์เผลอๆผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่ตัวนี้ได้ขับอัลติสด้วยนะครับนะก็สีสวยเป็นสีเป็นสีพื้นฐานนะครับนะสีบรอนซ์เมทัลลิกนะครับนะก็เป็นสีพื้นฐานนะครับขับแล้วไม่เบื่อนะครับนะสีเป็นสีพื้นฐานอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ โอเคครับนะเราก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะโอ้โหนะกิบๆอย่างนี้ครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะการ mark ครับนะการเขียนจากโรงงานครับนะอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีครับไดสตาร์ทครับนะเห็นยันทองแดงครับ นี่เขม่าของแปรงถ่านไม่มีแน่นอนนะตัวนี้ก็เป็นชุดของหม้อน้ำนะ ชุดหม้อน้ำครับมีหล่อเย็นให้แล้วเรียบร้อยครับซีลทางมะพร้าวครับนะซุ้มโช้คนะอยู่ในสภาพดีปกติการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งครับ ผมเปลี่ยนให้แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เลยครับนะซุ้มโช้คสวยๆเงี้ยตัวนี้เป็นกล่องฟิวนะกล่องกองเขาอยู่นี่นะสวยๆผมอยากให้เห็นหม้อน้ำเหลือเกินหม้อน้ำเขาโคตรใหญ่ครับ การระบายความร้อนดีมากครับนะสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าครับลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันครับ สิบห้าถึงสิบเอ็ด กิโลต่อลิตรโคตรประหยัดครับนะบอกเลยสำหรับรถ segment นี้ครับนะ หนึ่งจุดหก นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับนะก็อยู่ในส่วนของตัวฝากระโปรงครับหัวน็อตคมกริบครับ ฝากระโปรงแท้จาก Toyota ไล่ขึ้นมานะครับนะ การตีโป่งการตีอะไรจากโรงงานอยู่ครบครับนะสติกเกอร์อยู่ครบด้วยแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับ คันนี้คุ้มสุดครับนะซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆสำหรับตัวนี้ครับนะอัลติสครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย ตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวดผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย สองจุดสามเก้า ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแมนน้อยเพชรยนต์วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ